ฝากสินค้าที่ Carry ไม่มีขั้นต่ำ เป็นธุรกิจขนาดเล็ก พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ ใครที่เพิ่งเริ่มขายสินค้าออนไลน์บอกเลยนะคะว่า Carry ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีขั้นต่ำค่ะทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ยังมีออเดอร์ไม่เยอะเพิ่งเปิดร้านใหม่เนี่ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะต้องมีออเดอร์เท่านั้นถึงจะมาฝากกับ Fulfillment ได้ เพราะว่าที่ Carry เรารับทุกเจ้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเล็กหรือว่าเจ้าใหญ่นะคะ ที่เห็นอยู่สองข้างทางนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าสินค้าเนี่ยแบ่งซอยย่อยค่ะ เราคิดค่าพื้นที่เป็นลูกบาศก์เมตรค่ะ ไม่คิดทั้งหมดนะคะ ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องสต็อกกล่องเอง ไม่ต้องสต็อกวัสดุสิ้นเปลืองเอง บอกเลยนะคะว่าสบายหายห่วงแน่นอน เหมาะมากค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ และสำหรับคนที่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ ที่เราเนี่ยก็มี Facility พร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น rack วางสินค้าโฟล์คลิฟต์ลงสินค้า หรือว่าพนักงานที่จะคอยช่วยลงสินค้าสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ราคาเพิ่ม อยากจะรู้นะคะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยคิดยังไง inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนแพ็คสินค้าให้กับคุณค่ะ ที่ Carry Fulfillment